สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ เรามาเจอกัน EP นี้เป็น EP ที่ 15 ของงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะเสียงแอดก็ยังไม่ปกตินะคะ ก็ทนรอฟังไปก่อนนะ <laughs> เรามาดูกันนะคะ EP นี้ก็จะมีแนวทางของหนุ่มเหนือนะ แนวทางของน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะ แนวทางของแอดกรตำไทย แนวทางของคุณยา100%แนวทางของเลขเด่นบนแอดนานา แนวทางเลขดับแอดนาคิโน แนวทางเลขดังคนบ้านสวาย แนวทางแอดตาพาโชคนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่เจาะเลขดับแอดนมเชียงใหม่นะเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของหนุ่มเหนือนะสำหรับเจ้านี้นะคะที่แล้วก็แนวทางที่เป็นวิ่งรูด0นะคะ แล้วก็ได้ตัวเน้นตัวฟันคือ 05 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันก็ให้แนวทางวิ่งรูดอยู่ที่ 8 กับ 9 นะคะ 2 ตัวให้มัน ก็จะมี 83 85 87 93 95 แล้วก็ 97 เน้นฟัน 2 ตัวที่ 83 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวนั้นให้มาก็จะมี 983 583 แล้วก็ 997 นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมลุ้นกันนะคะ หนุ่มเหนือนะ ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะสำหรับที่นั้นหลุดไปใช่ไหม ในงวดนี้นะคะ ก็ลงให้เหมือนเดิมแนวทางงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม ก็ให้แนวทางชุดเด่นๆนะคะ ก็คือ 69 49 อ้าว 6 6 4 9 4 เนาะ <laughs> 87 นะคะ 1619 ชุดรองก็จะมี 60 90 10 67 97 แล้วก็ 6292 นะคะ <laughs> สลับกันแล้วนะคะก็ให้ดูที่ เป็นตัวเลข ดีกว่าจะฟังแอดเนาะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้แอดไม่ค่อยที่จะ อันนี้เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยจะเขียบเท่าไหร่เนาะ <laughs> ขอดหรือเขียดเนาะก็ในงวดนี้นะคะลุ้นกันนะคะว่า จะเข้าหรือเปล่านะเพชรกล้าเด็กชายนำโชคก็ประจำวันที่ 1 มีนาคมนี้นะคะ มาที่แนวทางของแอดกรตำไทยนะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางเป็นชุด 3 ตัวและ 2 ตัวบนล่างเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี 20 30 90 91 93 73 71 21 409 930 790 แล้วก็ 730 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมเนาะเลขก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่งวดนี้เนี่ยจะมีศูนย์หรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางเลขเด่นแอดดานาเป็นเด่นบนนะคะ เด่นบนมี 2 ตัวงวดที่แล้วนั้นหลุดไปในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นบนที่ 3 กับ 4 นะ3 กับ 4 จะมาบนไหมรักลุ้นกันนะคะแอดนานานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ เลขดังคนบ้านสวายเนาะสำหรับคนที่นั้นหลุดไปใช่ไหมคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางก็ให้เป็นชุด 3 ตัวและ 2 ตัวเหมือนเดิมให้แคปหน้าจอไปนะคะท่านที่ตามหรือว่ารออยู่ลงให้เรียบร้อยนะคะ เป็น 3 ตัวและ 2 ตัวเหมือนเดิมนะแคปไปนะ แคปหรือยังคะถ้าแคปแล้วนั้นแอดก็ต้องขอเลื่อนผ่านนะคะ มาต่อที่แนวทางของ คุณยาย100%นะคะสำหรับคู่ที่นั้นหลุดไปในงวดนี้นะคะ ให้แคปหน้าจอไปนะ ตัวเลขเยอะนะคะ เป็นชุด2ตัวบนล่างตรงๆนะคะ ก็จะกลับเขาก็กลับให้เองนะคะ แคปหน้าจอไปนะ ขออนุญาตเบรกแป๊บหนึ่ง ไอ <laughs> มากๆเลย โอ้ยเนาะอ่ะ แคปเรียงคะเจ้านี้ คุณยาย100%โดยบ้านนี้มีรักนะคะ ต่อไปนะ ก็จะเป็นแนวทางของ แอตตาพาโชคนะคะ ซึ่งได้มาเพิ่มเติมอยู่ 2 ฉบับ ฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นหลักร้อยบนให้มาคือ 4 กับ 7 นะคะ ซึ่งเด่นที่เลข 7 นะ ต่อมาฉบับที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นหลัก 10 บนนะคะให้มาในงวดนี้เด่นอยู่ที่ 7 รอง 9 นะคะ7 รอง 9ทำไมไม่มีสระอีเติมสระอีให้เนาะ <laughs> มางวดนี้นะคะ มาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่าแอตตาพาโชคนะคะ 10 บนนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของเลขดับเริ่มที่เลขดับแอดนาฮิโนนะฉบับแรกก็จะเป็น ดับบน110หน่วยนะคะงวดที่แล้วให้มาคือเลข 8 นั้นผ่านทั้ง 3 หลักเลยใช่ไหมคะ ในงวดนี้ให้ดับ110ในบนอยู่ที่เลข 5 นะคะ ก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่า ต่อมาค่ะฉบับที่ 2 ก็จะเป็นแนวทางเลขดับ 10 หน่วยบนที่เหลือให้มาคือเลข 9 นั้นผ่านนะ ในงวดนี้ให้ดับ 10 ในบนที่เลข 5 นะคะจะผ่านอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะคะ และฉบับที่ 3 นั้นนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขดับ 2 ตัวบนตรงๆนะคะซึ่งที่เราให้มาก็ผ่านทั้งหมดเนาะในงวดนี้ให้มาแคปหน้าจอกันไปนะคะ ให้ เลขดับ 2 ตัวบน อยู่ที่ 0 2 1 1 2 0 3 9 4 8 5 7 6 6 7 5 8 4 และก็ 93 นะคะ ให้ดับแต้มบนอยู่ที่ 2 นะ ดูกันนะคะว่าก้อนนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะ แล้วเรามาปิดท้ายที่ทางเจาะเลขดับแอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะสำหรับคนที่แล้วให้มาก็ผ่านทั้งบนทั้งล่างเนาะสำหรับวันนี้ก็ให้ ดับบนตรงนะคะ อยู่ที่ 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 เนาะแล้วก็ดับล่างตรงนะคะก็จะมี 20 21 22 23 24 25 26 27 28 และก็ 29 ย้ำนะคะว่าดับตรงๆเท่านั้นนะคะ ค่ะ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 15 ของงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะคะ ถ้าท่านใดที่โดยชอบเนี่ยแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ถ้ามีข้อเสนอหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ว่าแอดนำเสนอผิดพลาดอะไรยังไงตรงไหนหรือถ้าว่าติชมก็ได้เลยนะคะแอด น้อมรับเลยนะคะ ค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ EP ต่อไปนะคะ ถ้าแอดนำเสนอพระประการใดแอดก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ